สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดเสกฟาร์มนะครับ จะพาไปจับปลาดุกกัน หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้วันที่ 13 มิถุนา63 นะครับ อุปกรณ์พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปจับปลาดุกมาทำดุกแดดเดียวครับ ตามมาเลย เบิร์ดเสกฟาร์มกำลังพาท่านผู้ชมที่ติดตามทุกคนไปบุกป่าอเมซอนครับ ระหว่างการเดินทางไปจับปลาดุกก็มาชมบ่อกบนะครับ ที่ปรับปรุงใหม่ ตอนนี้ก็ลงลูกกบไป500ตัวครับ ลูกกบชุดใหม่ ลงได้ประมาณน่าจะอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ซื้อมาตัวละบาทชุดนี้ลง500ตัว แต่ไม่รู้เหลือกี่ตัว เพราะว่าวันก่อนกบใหญ่มันหลุดเข้ามาครับ มันก็เขมือบไปหลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวขอวางอุปกรณ์แป๊บ ก็เปิดประตูสามมิติของโดเรมอนนะครับ เปิดประตูทะลุมิติมาที่บ่อปลาดุก ปิดประตูด้วย ก็เป็นบ่อปลาดุกบ่อเก่าเลยครับ จับไปหลายครั้งแล้วไม่หมดสักทีโอ้วางอุปกรณ์ใส่ปลาก่อนครับ เดี๋ยวให้มือกล้องมาถ่ายตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปจับ น้ำมันก็จะ ขุ่นหน่อยนะครับ แต่มันไม่เหม็นหรอก มันขุ่นเพราะว่า มัน หมักลูกยอครับ ลูกยอมันร่วง นะครับ มันก็จะตักยากนิดนึง ถ้าลงไปมันก็จะง่ายหน่อย นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะหาทางลงแล้วกัน แป๊บหนึ่ง ขึ้นตรงไหนเนาะ ว่ามีมองขึ้น ขึ้นตรงนี้ก็พังแน่นอน เดี๋ยว แกะเชือกแป๊บหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในบ่อเป็นที่เรียบร้อย ครับ เดี๋ยว พับคอเสื้อก่อนเปลี่ยนเสื้อก่อน เดี๋ยวมันจะเปียก ที่เห็นลอยๆนี่คือเม็ดลูกยอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตักลูกยอออกก่อน เหลือพอ5ตัวว่าปลา เม็ดลูกยอเต็มเลย ปลามันก็มากินลูกยอด้วยนะครับบางที เอาเลยนะครับ โอ้ ปลามันเร็วครับไม่ทันเลย ให้สองตัวได้มาแล้วครับ
โชว์
คอปลาดุกกับลูกมะนาว นะครับ ถ้ามีตะไคร้ด้วยก็ต้มได้เลย ลูกมะนาว เอาไปใช้ต่อได้ เดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อน โอ้ยไม่ได้เอา ถังวีบีมาใส่ เทออกแล้ว เทออก ช่วย เดี๋ยวมัน
ก่อ
คิดว่าปลามันเยอะอยู่ครับแต่มันจับไม่ทันมัน มันเร็ว มันรวดเร็วมาก ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่ปนกันเลยครับ ได้ลูกมะนาวอีกแล้ว <laughs> ครับปลาดุกบ่อนี้ก็เลี้ยงแบบ ใช้อาหารครับอาหารปลาดุก ให้อาหารเช้าเย็น นะครับ แต่ไม่ได้ให้เยอะหรอก ที่เหลือมันก็กินมะนาวกินลูกยอ <laughs> ที่ร่วงลงมาครับ เดี๋ยว จะคัดเอาแต่ตัวใหญ่ครับตัวนี้ก็จับใส่ไปก่อน ตัวเล็กก็เอามาเลี้ยงต่อ ปิด โอ้มะนาวร่วงเยอะจังวะไม่ค่อยมาเก็บบ่ เดี๋ยวมันร่วง นี่ก็ จับมาเรียบร้อยแล้วครับ จับปลาดุกครับ แต่ได้มะนาวครับ เนี่ยครับมะนาวเยอะเลย เนี่ยครับผม มาเบิ่งเอาเด้อ ปลาดุก ปลาดุกบางนาว มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กคือปลาดุกนานะครับ ตัวใหญ่นี่น่าจะเป็นดุกรัสเซีย ตอนนั้นที่ซื้อมาปล่อย นะครับ นี่ครับ ปลาดุกเลี้ยงเอง กึ่งธรรมชาติ นะครับ เลี้ยงบ่อพลาสติกใช้หัวอาหาร แล้วก็ พวก นี่แหละครับ ใบมงใบไม้ที่มันร่วงลูกยอลูกมะนาวเนี่ยแหละครับ ไม่มีเป็นโรค เลี้ยงสไตล์เบิร์ดเสกฟาร์ม เดี๋ยวชุดนี้จะเอาไปทำแดดเดียวครับ ส่งลูกค้า VIP ครับ ส่งดินแดนไกลโพ้นแห่งกทมเมืองศรีวิไลนะครับ คลิปนี้ <laughs> ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากที่โม้มานานนะครับ บ๊ายบาย